คลิปนี้ AjFrog แกะกล่องเลยมีรอกที่น้าเจมอยากได้มาทั้งชีวิตรอกอะไรนะที่น้าเจมอยากได้มาตลอดชีวิตเราติดตามกัน ใครนินทาวะ เอาถ่ายแล้วเหรอ ไม่เห็น สาม สอง หนึ่งสวัสดีครับ ไฮโย อ้าวสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาพบกับผมเจมส์เบ็ดบินจาก channel AjFrog ที วี อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาพบผมเจมส์เบ็ดบินวันนี้พิเศษอย่างหนึ่งอยู่กับรายการ AjFrog แกะกล่อง อี พี ที่เจ็ดกันแล้ว ว้าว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 ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งวันนี้ AjFrog แกะกล่องวันที่อัดเป็นวันเกิดนะเจมส์เลยเว้ยอ่า เจมส์เกิดห้ากันยาก็ ขอบคุณสำหรับคำอวยพรนะคลิปนี้น่าจะลงที่หลังแล้วนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามกันในเฟซนะครับขอบคุณที่สนับสนุนกันนะครับคลิปนี้ AjFrog แกะกล่องเลยมีรอกที่เจมอยากได้มาทั้งชีวิตเข้ามานะครับซึ่งสองตัวเลยแหละสุดแล้วล่ะมีสองตัวเลยแหละนะครับซึ่งน้าเจมก็จะปล่อยออกตัวหนึ่งแล้วเก็บไว้ใช้ตัวหนึ่งรอกอะไรนะที่น้าเจมอยากได้มาตลอดชีวิตนะครับต้องรอติดตามกันโอเคเดี๋ยวอธิบายคอนเซปต์รายการนี้กันก่อนนะครับ AjFrog แกะกล่องก็คือรายการที่เราจะเอากล่องไปรษณีย์เนี่ยสั่งของเนี่ยจากสินค้าทุกอย่างเนี่ยแล้วมาแกะให้นานาดูกันซึ่งสินค้าแต่ละอย่างก็อาจจะเป็นแบบของเกี่ยวกับตกปลารอกคันของแต่งหรือไม่ก็อุปกรณ์ไอทีในการตกแต่งบ้าๆบอๆของน้าเจมส์ซึ่งส่วนมากจะเกิดจากที่นานาเนี่ยส่งรอกมาบอกนะผมอยากขายส่งมาให้นะเจมเช็คแล้วก็รีบโอนตังค์ให้ซึ่งชุดนี้ก็มีทั้งซื้อทั้งหิ้วจากญี่ปุ่นก็มีหรือจากซื้อสดก็มีหรือนานาส่งมาให้ก็มีทั้งนี้ทั้งนั้นหลายอย่างมากนะครับอ่ะวันนี้ไม่พูดเยอะนะครับวันนี้วันดีวันเกิดนะเจมเนาะอ่ะขอบคุณค่าใคร เอช บี ดี ข้างล่างก็ขอบคุณนะครับวันนี้ก็มาดูกันว่ารอกที่นะเจมอยากได้ที่สุดในชีวิตมันคืออะไรนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเปิดกล่องกันเลยนะครับมีเล็กๆไปก่อนไม่ใช่รอกหรอกเล็กๆคืออะไรเบาๆวิ่งๆจากน้ารณฤทธิ์นะครับผมกล่องยังไม่ได้เปิดนะจะเปิดพร้อมกัน โอ้ย กล่องใหญ่มากแต่ของนิดเดียวไม่รู้อะไรนี่ครับ อะไร ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันครับอะไรอ๋อ คือแป้นกดสตีทนะครับแล้วเจมก็ซื้อมา spare ไว้สำรองไว้นะครับมาพร้อมไอ้ดำๆข้างๆเลยนะครับลืมเลยฟังจนลืมเลยอันนี้เดี๋ยวเก็บรวมกันไว้ทำไงให้มันรวมกันดีนะกล้องขอซองซิปหนึ่งซองได้ไหมแล้วก็ได้แป้นกดสตีทนะครับโปรเจกต์ สามสิบสองมิลตัวไหนไม่รู้เดี๋ยวแต่งให้ดูนะครับผมอ่ะกล่องต่อไปกล่องเล็กอีก กล่องนี้จาก เจ แอนด์ ที นะ มีใครแอบแกะแล้วเนี่ย นี่นะครับออกมาละ แล้วก็แอบแกะหรอเป็น knob ครับผม knob เมกะเบสแท้นะครับนี่เมกะเบสนะครับผม อันนี้จองมาจากนักฟิลก็เอามาเฉยๆนั่นแหละเขาทักมาเอาไหมเอาก็เอาเฉยๆนะครับ knob เมกะเบสป่ะ เห็นโลโก้เมกะเบสป่ะนะครับ knob ก๊อกเมกะเบสนะครับ ซื้อมาสองคู่ ก็เอามาสำรองสำรองไว้อ่ะน็อตล็อกสตรีทนะครับนี้ไว้ใส่เจ้า เอส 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 วี ตัวที่เราเจมแต่งที่แปลงเป็นนามิกิ เอาให้สุดลูกปืนน็อปนะครับซื้อสำรองไว้หายบ่อยครับของพวกนี้นี่ก็ได้เป็นน็อปสองคู่แล้วก็ลูกปืนสิบเม็ดแล้วก็น็อตนามิกินะครับต่อไปเป็นซองกันบ้างนะครับอันนี้จาก Lazada นะครับเป็นอะไรก็ จำไม่ได้เลยลองแกะ เฮ้ยเจ๋งว่ะ กระปุกออมสินหรือเปล่าเอาคืออะไรนะครับมาเปิดกันนี่รู้สึกอันนี้จะมาจาก ต่างประเทศด้วยแหละ อุ้ยขาดเลยเปิดฟุ๊บ เป็น spool เตรียมสั่งมาลองนะ spool ซิ่งนะครับ ลายรังผึ้ง สวยอะสวยไหม นี่ครับสั่งมาลองจากต่างประเทศผมเพิ่งถึงเลยสั่งหลายวันมากสามสิบสี่มิลเดี๋ยวนะเจมจะแต่งให้ดูว่าจะออกมาแบบไหนเห็นมันแบบสวยดีนะเจมเลยสั่งมาผมชอบมันมีโหล packaging ดีมากเลยเป็น เป็นมีเนียมนะ ค่อนข้างแข็งเขาก็เลยใส่ซองมาได้ไม่มีปัญหาเลย ปลาหัวคนแตกอะต่อมากล่องใหญ่หน่อยอันนี้จากคุณกนกพันธ์นะครับลอกอะไรหรือเปล่าตัวใหญ่นะ ชื่อผู้หญิงด้วยกนกพันธ์มาจากอินบุรี ใกล้ๆนะเจมเองนะเจมอยู่ลพบุรี อินบุรีก็อยู่สิงห์เนาะตอนแรกผมจะให้ตากล้องไปเอาด้วยของชิ้นเนี้ยเพราะว่าตากล้องเรียนอยู่แถวนั้นติดโรงเรียนเลยเขาว่างั้น อ้า โอ้ใช้แรงเยอะมากครับกล่องนี้ ปุ๊บปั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 ๊บ กระดาษเปล่าครับนี่นะครับ เป็นมัดมัดยาบ้าหรือเปล่าเนี่ย ค่อยๆแกะนะครับบางทีตัดอาจจะไปโดนสิ่งของภายในได้เดี๋ยวเป็นรอย โอ้ในซองมีซองอีกทีครับ สองชั้นท่านนี้แพ็คของสุดยอดมากอ่ากล่องนี้ก็คือเจ้า Daiwa ที สาม นั่นเองนะครับอุ้ยสวยด้วยมาพร้อม spool ซิ่งเลยนะครับเปิดประทุนได้ฝับฮันนะ มับฮันนะฝับฮันนะนะครับตัวนี้เป็นซ้ายรอบเจ็ดซ้ายเนี่ยควรตามหาเยอะกว่าขวาอีกนะจะบอกให้เดี๋ยวได้ลุ้นเบอร์กันแน่นะครับอยากลุ้นเบอร์ติดตามเฟซนะเจมาจิรายุบุญนวลเฟซนี้จ้า มาลุ้นกันมาลุ้นกันนะครับกล่องต่อไปกล่องต่อไปกล่องไหนดีกล่องนี้ดีกว่าดูอ้วนมาเลย อ้วนมาเลยนะครับดูป่องมาเลยนะครับด้านข้างสกิน Daiwa ด้วยเฮ้ยลอกอะไรเอ่ย ก็ต้องลอก Daiwa แหละแต่ทำไมเขามีเทปกาว Daiwa ได้วะเจ๋งวะกล่องนี้มาจากกำแพงเพชรนะ จะเป็นอะไรเดี๋ยวมาลองแกะกันดูนะครับโอ้แต่กล่องตึงมากๆครับผม นี่นะครับเปิดมาก็มี bubble อ่านี่ก็คือเจ้า Daiwa นะครับฟุกิสนามิกินะครับ ที่สำคัญบอกเลยตัวนี้แต่งเต็มนะครับซึ่งนะเจมส์ขอเอาไว้ใช้ก่อนนะจ๊ะยังไม่ขายตัวนี้ไม่ต้องมาจีบนะยังไม่ลุ้นเบอร์นะครับหรือเปลี่ยนใจยังไงก็รอติดตามนะครับเพราะตัวนี้ใจนะเจมส์อยากได้มาใช้เพราะมันแต่งแบบสุดๆนะครับอ่านี่นะครับซีนามิกิ สุดยังไงสุดตรงนี้ครับได้แขนอิโตะนะครับซาเฮดเฮดปรับคอนเฮดเฮดของแท้นะครับของแท้นะครับนะเจมเอามาใช้นะครับตัวนี้ หรือจะอาจจะเปิดเบอร์ก็ต้องรอติดตามเฟซไหนเฟซไหนจิรายุบนวลนะครับ นี่ สวยมากนะครับแขนแค่แขน สามพัน กว่าบาทนะจ๊ะ สวยมากตัวนี้สีแดงแรงฤทธิ์รอกที่นปุ้ยเขาชอบเอาไป skipping นั่นแหละ สวยปะล่ะท่านผู้ชมว่าสวยปะล่ะเออผมก็ว่าสวยนะครับดังนั้นขอเก็บไว้ใช้ก่อนอ่า โคตรจ้าบอ่ะท่านผู้ชมอ่าอ่าอ่าต่อไป เป็นซองดีกว่าอันนี้ก็จาก Lazada สัมผัสดูแล้วสปูนเหมือนกันนะ แกะชิวๆครับอยู่กับน้าเจมไม่ต้องไปลุ้น อ่าสปูนซิ่งนะครับสองลูกเลย น้าเจมสั่งมาไว้แบบสำรองเงี้ยเผื่ออยากแต่งรอกอะไรเราจะได้มีเลยนะครับผมเผื่อบางทีซื้อรอกแบบไม่สมประกอบมาด้วยก็มีนะครับนี่นะครับเป็นอย่างนี้นะครับผม สองลูกสีแดงเหมือนกันเลยน้าเจมชอบสีแดงนะครับพอสังเกตรอกน้าเจมแต่ตัวแดงหมดสามสิบสี่มิลนะครับน้าเจมจะมีอะไหล่ไว้เยอะมากถ้าเป็นสามสิบสี่มิลเพราะว่าน้าเจมแต่งบ่อยนะครับก็เลยต้องซื้อ ไว้จะได้แบบเวลาแบบอยากแต่งมันจะได้แต่งเลยอะไรเงี้ยสปูนไม่ใช่ของหายากอะไรครับผมแต่เป็นของที่ต้องใช้ตังค์ซื้อของโลกสีแดงเหมือนกันลื่นๆใครอยากตีเหยื่อเบาทักหาน้าเจมได้นะจ๊ะเหลืออีกสองกล่องจากแฟตเอ็กเพรสทั้งคู่นะเอาไหนดิอันนี้ดีกว่า กล่องมันเท่ดิ ปึ๊บ ปึ๊บ อ๋อ อันนี้คือน็อตครับท่านผู้ชมนี่นะครับ เป็นตัวครอบน็อตนะครับเอามาแต่งขำๆเพราะน้าเจมเพิ่งออก X Max มาเว้ยอ่า ถูกนะใครจะใช้ลองไปดูชุดละแค่สิบบาทเก้าสิบบาทคือมันเป็นตัวที่แค่เอาไปครอบน็อตนะครับอืมมันก็สวยดีเพราะว่าน้าเจมออกรถตังหมดแล้วตังไม่พอนะครับน้าเจมก็เลยซื้อพวกนี้ไปก่อนนะไว้มีตังค่อยไปไล่น็อตแท้เนาะนี่ก็สวยดีนะสีไทเท ไปลองหาดูครับพิมพ์ไปใน Google ว่าอะไรนะตัวครอบน็อตนะครับก็มีสีทองสีแดงอะไรก็ว่าไปแล้วเจอสีไทเทมา ไว้แต่ง X Max อ่ะเดี๋ยวรอชมเอา กล่องสุดท้ายแล้วนะครับจากน้าสิทธิเดชตัวนี้ผมพูดเลยว่าเป็นรอกยอดรักของน้าเจมเลยสั่งบินตรงมาจากเจแปนญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวรอสินค้าเกือบเป็นเดือนอะเป็นเดือนผมพูดเลยเป็นเดือน ได้แล้วนะครับรอกในฝันของน้าเจมตั้งสองตัวเนี่ยอ่ะรุ่นอะไรบ้างลองเปิดดูนะจ๊ะ ฟึบนี่ Daiwa คู่นะจ๊ะอ่ะอ่ะอ่ะอย่างนี้นี่รู้สิรุ่นอะไร ไม่บวกหรอกบักบวก ดูพร้อมกันสิแหม่อ่ามันก็คือเจ้า Daiwa ที่น้าเจมใฝ่ฝัน Daiwa ที สาม Air นะจ๊ะโอ้โห มาทีเดียวสองตัวเลยนะเจมรอคอยนานมากสั่งหิ้วข้ามน้ำข้ามทะเลมาเลยอย่างที่นะเจมบอกว่ารอกตัวนี้ผมอยากได้มากผมหาซื้อในไทยไม่ได้เลยนะครับตัวนี้เดี๋ยวเปิดก่อนเลยเจออยู่ญี่ปุ่นผมซื้อมาแม่งสองตัวเลยนะครับนี่นะครับเจ้า ที สาม Air สุดสวยของเรา เบาวิงที่สำคัญหมุนซ้ายแล้วจ้าอ่า เลื่อนๆหมุนซ้ายที่นะเจมถนัดนั่นเองนะครับ นี่นะเลื่อนๆดู Spoon เค ที เอฟ เลื่อนๆบ้า เก็บไว้ใช้นะจ๊ะถือว่า มันเป็นรอกราคาค่อนข้างสูงนะครับนะเจมก็ถือว่าเฮ้ยให้ของขวัญวันเกิดตัวเองดีกว่านะครับเพราะวันนี้ก็วันเกิดนะเจมด้วยนะครับอ่ะอีกกล่องนึงมาเปิดปุ๊บ นี่เป็นไงมีสองตัวเลยรอกในฝัน Daiwa ที สาม Air รอบแปดทั้งคู่ซ้ายนะครับหมุนซ้ายนะครับผมปล่อยออกหนึ่งตัวไอ้นะเจมก็บ้าเจอรอกที่อยากได้นี่ปล่อยซื้อทีเดียวสองตัวเลยบินมาจาก Japan นะครับเป็นมือสองจากประเทศญี่ปุ่นเคยใช้ในไทยนี่เทพพอไหมถามใจดูสวยๆนางฟ้าทั้งคู่อยากลุ้นเบอร์นะครับปล่อยหนึ่งตัวติดตามเฟซนะเจมครับจิรยุมนวลเฟซนี้ แล้วเราค่อยมาลุ้นกันรอกโคตรเทพตัวเนี้ยโคตรรักนะเจมเก็บไว้หนึ่งตัวนะครับคือรอกมันราคาค่อนข้างแพงนะครับดังนั้นเราซื้อบ่อยไม่ได้นะครับเราจะซื้อผมมองว่าเฮ้ยซื้อในวาระโอกาสพิเศษดีกว่านะครับเหมือนว่าเฮ้ยเป็นวันเกิดนะเจมเหมือนกันนะเจมเลยแบบได้มากๆก็เลยเออกัดฟันซื้อยอมลงทุนรอเลยรอตั้งแต่เดือนที่แล้วอ่ะเพราะมันจะเดินทางจากเจแปนมาเนี่ยมันก็ใช้เวลานะครับ เลยซื้อมาสองตัวเลยแต่ก็ต้องปล่อยออกหนึ่งตัวครับเพราะเราเก็บทั้งคู่ไม่ไหวนะจ๊ะอยากลุ้นเบอร์ก็ตามเฟซมาแค่นั้นเอง AjFrog แกะกล่อง อี พี ที่เจ็ดนี้นะครับจบลงไปแล้วนะครับมาสรุปกันว่านะเจมได้อะไรมาบ้างนะครับทั้งนี้นั้นก็มีรอกที่อยากได้มาทั้งชีวิตมีรอกที่แต่งหล่อๆเก็บไว้ใช้มีของแต่งรถมีอะไรแต่งมากมายนะครับอ่ะเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวลองสรุปก่อนอ่ะอะไรที่มันหยิบง่ายๆก่อนนะน็อตไทเทนะครับไว้แต่งเจ้า X-Max น้องใหม่ของเรายังไม่มีใครตั้งชื่อให้เลยอ่ะตอนนี้ใครก็ได้คอมเมนต์ตั้งชื่อ X-Max ให้เราด้วย ที สาม ปูนซิ่งนะครับผม พลังสามสิบสี่มิลปกตินะครับน็อตเมกะเบดลูกปืนนะครับยิบยิบย่อยๆผมจะไม่เน้นนะด้านกดสตีทปูนซิ่งสามลูกนะครับสีแดงไอ้ว่า ที สาม Air ทีเดียวสองตัว รอกในฝันบอกเลยตีทนาวิกิแต่งเต็มนะครับ ได้มาประมาณนี้นะครับเทพๆท็อปๆตัวนะจ๊ะ ก็สำหรับ AjFrog แกะกล่อง อี พี ที่เจ็ดนะครับและเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้านานาไม่ส่งสินค้ามาให้ผมนะครับก็คือพูดง่ายๆใครอยากเปลี่ยนรอกรักของท่านให้เป็นเงินท่านทำได้นะครับผมก็สามารถส่งเข้ามาทักทายเข้ามาคุยก่อนนะเจมรับตัวนี้ไหมส่งภาพทุกมุมมานะครับสภาพเป็นไงตำหนิเป็นไงยังไงถามก่อนราคาเท่าไหร่นะครับถ้าเราตกลงราคากันได้ทั้งสองฝ่ายส่งสินค้าให้นะเจมเช็คสภาพเพิ่มเติมอีกทีรอรับเงินได้เลยครับเพียงแค่นั้นครับบางทีรอกหลักหมื่นมันซื้อง่ายถ้าเรามีตังค์แต่มันขายยากถ้าเราไม่อยู่ในกลุ่มที่คนรับซื้อนั่นเองนะครับสุดท้ายนี้ใครชอบคลิปนี้นะครับวันนี้วันเกิดนะเจมด้วยวันนี้วันดีนะครับมาไวไปไวนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นะเจมถึง สี่หมื่น sub สักทีนะ สามหมื่นห้าพัน แล้วขออีก ห้าพัน นะจะได้มีกำลังใจทำต่อไปเพราะช่วงนี้วิวน้อยมากนะไปแล้วสวัสดีครับ